ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้อาตมากำลังนำเรื่อง ของสวรรค์ นะ หรือสัคคกถากถาว่าด้วยเรื่องสวรรค์ อันเป็นคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงต่อจาก ศีลกถาโยม ซึ่งญาติโยมได้ที่ได้ติดตามรับฟังเป็นประจำเป็นประจำ ก็คงจะพอรู้แล้วก็ พอรู้ถึง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะว่าบุคคลที่ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี เมื่อตายแล้วได้รับอานิสงส์ อย่างไรโดยเฉพาะ เกี่ยวกับ ชาติหน้าของบุคคลผู้ที่ทำบุญไว้ตอนเป็นมนุษย์ บุญคือทานก็ดีบุญคือศีลก็ดี ให้ผลก็ นำเขาถือปฏิสนธิเกิดใน โลกของสวรรค์โยม วันนี้โยมก็มาฟังอีกสักเรื่องนะโยมเนาะ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะเรื่องของสวรรค์เนี่ย อาตมาก็จะพยายามเลือกเอามาอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง จะได้เป็นตัวอย่างว่าคนที่ทำความดีอย่างนี้อย่างนี้ เขาได้รับความสุขอย่างนี้ เราก็จะได้ มีตัวอย่างแล้วก็ทำตามเขานะ วันนี้อาตมาเลือกเอารัชชุมาลาวิมานโยมเป็นเรื่องของหญิง เป็นทาสนะเป็นหญิงรับใช้อยู่ในบ้านของเจ้านายก็ถูกเจ้านายตบตี เจ้านาย ตบตีบังคับหลายอย่างโยมจนนางเนี่ย ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วนะคิดว่าจะไปฆ่าตัวตายแล้วล่ะ เพราะว่าอยู่ไปไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเจ้านายก็ไม่รักนะ ได้คิดจะฆ่าตัวตายแต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรง รู้ว่าอุปนิสัยของ นางรัชชุมาลาที่จะบรรลุธรรมะเนี่ยมีอยู่พระองค์ก็ได้เสด็จไปโปรดไปรอณสถานที่ที่ป่าแห่งหนึ่งที่นางจะไปผูกคอตายนะ และเมื่อ นางเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งก็เกิดความเลื่อมใส เข้าไปกราบนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมะ ให้นางได้ฟังพอฟังธรรมะจบนางก็บรรลุเป็นพระโสดาบันโยม เรื่องราวก็ยาวมากนะพอตายแล้วเนี่ยนางได้เกิดใน สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งนะ โยมลองฟังดูนะโยมรัชชุมาลาวิมาน อยู่ในกุฏกนิกาย วิมานวัตถุหน้า402โยม อรรถกถา รัชชุมาลาวิมาน รัชชุมาลาวิมานมีคาถาว่า อภิกันเตนะวันเนนะเป็นต้นรัชชุมาลาวิมานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถีสมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่ง ในหมู่บ้านขยาได้ให้ธิดาแก่บุตร พราหมณ์คนหนึ่งในบ้านนั้นเอง นางไปมีสามีแล้วตั้งตนเป็นใหญ่ในเรือนนั้น นางเห็นลูกสาวทาสีในเรือนนั้นแล้วไม่ชอบหน้านับแต่เห็นมา นางก็แสดงอาการฮึดฮัด ด่าว่าด้วยความโกรธและชูกำหมัดแก่ลูกสาวทาสีนั้น เมื่อลูกสาวทาสีนั้นเติบโตขึ้นพอจะทำการงานได้ นางก็ใช้เข่าศอกกำหมัด ทุบตีเธอเหมือนผูกอาฆาตกันมา ในชาติก่อนๆหลายชาติทีเดียว ก็คงจะเป็นคู่เวรคู่กรรม เคยผูกอาฆาตพยาบาทกันไว้โยมในชาตินี้พอ เพียงแค่เห็นหน้ายังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะยังไม่ได้ทำความชั่วต่อกันและกันเลยเนี่ยก็เกลียดกันแล้วโยมโดยเฉพาะหญิงสะใภ้เนี่ย หญิงสะใภ้คนนี้ที่มาอยู่บ้านเนี่ย มาอยู่บ้านสามีเนี่ยสามีเขาก็มีคนใช้หรือมีทาสนะ ทาสคนหนึ่งเขาก็มีลูกตัวเล็กๆโยม หญิงสะใภ้ที่มาใหม่โยมเห็นลูก ของทาสีตัวเล็กๆนี่รู้สึกโกรธเกลียด อยากจะเข้าไปตบตีอยากจะเข้าไปทำร้ายนะ แต่เห็นว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆก็คงทำอะไรไม่ได้โยมทีนี้พอ ลูกของทาสลูกของทาสีคนนี้โตมาโยมเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นนะ พอจะทำการงานได้นี่ ความอาฆาตของหญิงคนนี้ที่เป็นสะใภ้เนี่ย ก็ได้ตบตีเธอนะศอกบ้างเข่าบ้างกำหมัดบ้างเนี่ย ด้วยความ เรียกว่าเหมือนกับโกรธแค้นกันมาหลายปีโยม อันนี้ก็หาสาเหตุไม่ได้นะโยม ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของกรรมเก่านะโยมก็ฟังไปเรื่อยๆนะ เล่ากันมาว่าทาสีนั้นได้เป็นนายของนางอ้าว <laughs> คือทาสีลูกทาสีคนนี้โยม ในชาติก่อนเนี่ยเคยเกิดเป็นเจ้านายเขา ครั้งพระทศพลพระนามว่ากัสสปะคือในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะเนี่ย นางทาสีคนนี้ ได้เป็นเจ้านายของหญิงสะใภ้โยม ส่วนนางทาสี ส่วนนางเป็นทาสีอ๋อนางเป็นทาสีก็หมายความว่าหญิงสะใภ้คนนี้เนี่ย เป็นทาสี เป็นทาสีของ ของ นาง ทาสีในชาติก่อนนะโยมนะคือผลัดกันเป็นเจ้านายผลัดกันเป็นทาสีโยม เธอทุบต่อยทาสีนั้นด้วยก้อนดินและกำหมัด เป็นต้นเนืองๆ ทาสีนั้นเบื่อหน่ายเพราะ การกระทำนั้นได้กระทำบุญทั้งหลายมีให้ทานเป็นต้นตามกำลัง ตั้งความปรารถนาว่าในอนาคตการขอเราพึงเป็นนายมีความเป็นใหญ่เหนือหญิงนี้ อ๋อแสดงว่าหญิงสะใภ้คนนี้ ชาติก่อนเนี่ย แกเกิดเป็นทาสีของเขาโยม <laughs> ส่วนนางทาสีคนนี้ในชาติก่อนเกิดเป็นเจ้านายเขา นะตอนเป็นเจ้านายเขาก็ไปตบตีเขาโยม ทีนี้ ทาสในชาติก่อนก็ตั้งความปรารถนาว่าเกิดชาติหน้าชาติไหนขอให้เราได้เป็นใหญ่ เหนือหญิงคนนี้บ้าง ทำบุญให้ทานต่างๆก็มาเกิดเป็น หญิงสะใภ้โยมเป็นลูกของพราหมณ์แล้วก็ได้มาเป็น หญิงสะใภ้ในบ้านหลังนี้ส่วนเจ้านายในชาติก่อน ก็ดันโยมตายพัดผูมาเกิดเป็น ลูกของทาสีในบ้านนี้ ก็เรียกว่า <laughs> มาประจบพบเจอกันอีกโยมในชาติหนึ่งนะความโกรธความอาฆาตที่เคยผูกพยาบาทเอาไว้ของทาสีในชาติก่อนโน้น มันก็มาเกิดขึ้นกับจิตใจของหญิงสะใภ้คนนี้เห็นทาสี คนนี้ไม่ได้โยมมันโกรธโมโหฮึดฮัดนะต้องตบต้องตีนางโยม ทีนี้ท่านบอกว่าภายหลังทาสีนั้นคือในชาติก่อนนะโยมนะจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เวียนว่ายไปมาอยู่ ในพุทธุปาทการนี้ บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ทาสีมาเกิดเป็น ลูกสาวของพราหมณ์ในหมู่บ้านขยา ไปมีสามีตามในดังกล่าวแล้วในเรื่องนี้แหละโยม ส่วนหญิงอีกคนหนึ่งคืออดีตเจ้านายนะได้เป็นทาสีของนาง นางจึงเบียดเบียนเธอเพราะผูกอาฆาตกันไว้อย่างนั้นอ๋อเนี่ยโยม แสดงว่าเรื่องความอาฆาตพยาบาทจริตไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะเป็น เรื่องของการสั่งสมมาในชาติกันก่อนเนาะชาตินี้จึงจริตไม่ตรงกัน อาจจะไม่รักกันโกรธเกลียดกันอาฆาตพยาบาทกันนี่ก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องกรรมในชาติกันก่อนด้วย เมื่อเบียดเบียนอยู่อย่างนี้โดยไม่มีเหตุที่สมควรเลยนางได้จิกผมใช้มือทั้งสองเท้า ใช้ทั้งมือทั้งเท้าตบถีบอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นเจ้านายเขาโยมจะทำอะไรก็ได้เนาะ ทาสีนี่ก็ถือว่าไม่มีอำนาจอะไรที่จะมาต่อรองกับเจ้านายโยม เจ้านายก็ตบถีบ อย่างเต็มที่แหละโยมให้หายแค้น สมกับที่ทาสีเคยทำเขาไว้ในชาติก่อนโยมก็เอาให้หายแค้นว่างั้นเถอะ ทาสีนั้นไปศาลาอาบน้ำ โกนผมเสียเกลี้ยง ก็คือว่าเจ้านาย จิกผมดึงผมมาตบมาตีนะนางก็เลย โกนผมทิ้งที่ยังจะดีกว่านะเจ้านายจะได้ไม่ต้องมาจับผมดึงอย่างนี้โยม หญิงผู้เป็นนายกล่าวว่าเฮ้ยอีทาสีชั่ว เพียงโกนผมเกลี้ยงมึงจะพ้นหรือแล้วเอาเชือกพันศีรษะ จับนางให้ ก้มลงเฆี่ยนตรงนั้น และไม่ให้นางเอาเชือกนั้นออก ก็เป็นทาสเขาโยมเจ้านายจะทำอย่างไรก็ได้เนาะ ต่อรองอะไรไม่ได้เลยโยมสู้อะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวก็สั่งฆ่าอีกโยม นี่แหละนะโยมเรื่องกรรมเนี่ย ต้องเกิดมาเป็นคนรับใช้เป็นทาสของเขาตกเป็นเบี้ยล่างของเขา นางทาสีนั้นจึงได้ชื่อว่ารัชชุมาลาตั้งแต่นั้นมา เป็นผู้มีพวงมาลัยทำด้วยเชือกโยมรัชชุแปลว่าเชือกนะ มาลาก็แปลว่าพวงมาลัย ตั้งชื่อใหม่แล้วโยมว่านางรัชชุมาลา ต่อมาวันหนึ่งตอนใกล้รุ่งพระศาสดา ออกจากมหากรุณาสมาบัติทรงตรวจดูสัตว์โลกทรงเห็นอุปนิสัย แห่งโสดาปัตติผลของนางรัชชุมารา และการดำรงอยู่ในสรณะและศีลของพราหมณีนั้นจึงเสด็จเข้าไปป่า ประทับนั่งที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ทรงเปล่งพระพุทธรัศมีมีวรรณะหกไป ฝ่ายนางรัชชุมาลาเล่าถูกเขาเบียดเบียนอยู่เช่นนั้นทุกๆวันคิดว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยชีวิตอันแสนจะรำเค็ญเช่นนี้ของเรา ดังนี้แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตประสงค์จะตายเสีย อยู่ไปก็ไร้ค่าโยมเจ้านายก็ไม่รักเลยนะ ไม่มีความผิดเจ้านายก็ตบก็ตี ตายเสียยังจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นความคิดทั่วๆไปของปุถุชน ที่ยังไม่เห็นค่าของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะ ที่จริงความดีที่เราจะทำได้สั่งสมบารมี ในสมัยที่เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ย เรียกว่าหาได้ยากอย่างยิ่งเลยแต่ก็จะไปฆ่าตัวตายเสีย อันนี้เพราะไม่ได้ฟังพระสัทธรรมโยม จึงถือเอาหม้อน้ำออกไปจากเรือนทำทีเดินไปท่าน้ำเข้าไปตามลำดับ ผูกเชือกเข้าที่กิ่งไม้ต้นหนึ่ง ที่ไม่ไกลต้นไม้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่ง ประสงค์จะทำเป็นบ่วงผูกคอตายมองไปข้างโน้นข้างนี้ก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งอยู่ณที่นั้นดูน่าพอใจน่าเลื่อมใส ทรงบรรลุความฝึกและความสงบอย่างสูงสุด ทรง กำลังเปล่งพระพุทธรัศมีมีวรรณะหกอยู่เรียกว่าพระองค์ทรง เปล่งพระฉัพพรรณรังสีออกมา เรียกว่า พวยพุ่ง แสงสว่างก็อยู่ แถวๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนะโยม ครั้นแล้วคือนางเห็นนะครั้นแล้วเป็นผู้ถูกความเคารพ ในพระผู้มีพระภาคเจ้า เหนี่ยวรั้งไว้ จึงคิดว่าทำไฉน พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงธรรมแม้แก่คนเช่นเรา ที่เราได้ฟังแล้ว พึงพ้นจากชีวิตที่รำเค็ญนี้ได้หนอ ก็ดีนะโยม มีความเรียกว่าบุญบารมีเก่ามากระตุ้นเตือนนะทำให้ คิดอยากจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยอยากให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมให้นางฟังโยม ที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูอาจาระความประพฤติทางจิตของนางแล้ว คือรู้ว่านางอยากจะฟังธรรมนะจึงตรัสเรียก ว่ารัชชุมาลา คือพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นไพเราะจับใจยิ่งนัก ดุจเสียงของเสียงนกการเวกโยมนางก็ชื่นใจมาก นางได้ยินพระดำรัสนั้นแล้วเป็นประหนึ่งว่าถูกโสดสงด้วยน้ำอมฤต พระองค์ก็ทรงเรียกชื่อด้วยความคุ้นเคยนะให้นางรัชชุมาลาเนี่ย ได้ความเบาใจสบายใจนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมา เป็นกำลังใจรับรู้ในความทุกข์ของนางว่านางกำลังทุกข์มากเลยที่ถูกเจ้านายตบตีต่างๆนานาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าถูกอาบด้วยน้ำอมฤตโยม ได้ถูกปีติสัมผัสไม่ขาดสายเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาด้วยสัจจะสี่ อันเป็นลำดับต่อจากอนุบุพพิกถาแก่นางอันนี้แสดงว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทานกถา ศีลกถาสัคคกถาอาทีนวกถา เนคขมานิสังสกถาและก็อริยสัจสี่นะโยม แสดงอริยสัจสี่ ต่อจากอนุบุพพิกถาเนี่ย นางก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พอฟังเรื่องอริยสัจสี่แล้ว บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยโยม พระศาสดาทรงดำริว่าการอนุเคราะห์แก่นางรัชชุมาลาเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว บัดนี้นางเกิดเป็นคนที่ใครๆจะกำจัดไม่ได้ ดังนี้ จึงเสด็จออกจากป่าประทับนั่งที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ไม่ไกลบ้าน ฝ่ายนางรัชชุมาลาเพราะเหตุที่นางเป็นผู้ไม่ควรที่จะฆ่าตัวตาย บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะโยม จิตคิดจะฆ่าตัวตายไม่มีแล้วสำหรับพระโสดาบัน และเพราะเหตุที่นางเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยขันตินะคือเมื่อเป็นโสดาบันแล้ว ความอดทนก็จะมีขึ้นมากโยมเป็นทวีคูณเลยว่างั้นเถอะนะ และเพราะเหตุที่นางเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยขันติ เมตตาและความเอ็นดูแล้วจึงคิดว่า นางพรามณี จะฆ่าหรือจะเบียดเบียนเรา หรือจะทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามที คือเจ้านายจะฆ่าเราจะตีเราเราก็จะไม่โกรธนะ ยอมทุกอย่างแล้วนะ ดังนี้แล้วเอาหม้อตักน้ำกลับไปเรือน สามียืนอยู่ที่ประตูเรือนเห็นนางแล้วจึงถามว่าวันนี้เธอไปท่าน้ำตั้งนานแล้วจึงมาและสีหน้าของเธอก็ดูผ่องใสยิ่งนัก เธอปรากฏโดยอาการเปลี่ยนไปนี่อะไรกันนางจึงเล่าความเป็นไปนั้นแก่สามี คือสามีของ พราหมณ์ที่บ้านนี้นะ สามีในที่นี้ท่านในตอนท้ายท่านพูดหมายถึงว่าพ่อปู่โยมพ่อปู่ของ นางพรามณีหญิงสะใภ้นะโยมนะสามีในที่นี้คือพ่อปู่ของ หญิงสะใภ้โยม คือเป็นพ่อเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละ พราหมณ์ ก็คือที่ถามตะกี้ว่าเธอไปไหนมานี่นะพราหมณ์ฟังคำของนางแล้วยินดี ไปยังเรือน แล้วกล่าวแก่ลูกสะใภ้ ต่อหน้านางรัชชุมาลาว่า คือนางรัชชุมาลาได้เล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะตั้งแต่นางคิด จะฆ่าตัวตายเพราะถูกหญิงสะใภ้น่ะ ตบตีต่างๆนานาแล้วคิดว่าจะไปผูกคอตาย แล้วก็ไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมนางก็ได้บรรลุธรรมนะก็ได้พูดให้ พราหมณ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเป็นพ่อปู่ของหญิงสะใภ้นะฟัง นะ พราหมณ์ฟังคำของนางแล้วก็ยินดี ไปยังเรือนแล้วกล่าวแก่ลูกสะใภ้ต่อหน้านางรัชชุมาลาว่าเธอไม่ต้องทำอะไรดังนี้ แล้วมีใจยินดีรีบไปยังสำนักของพระศาสดา ถวายบังคมแล้วทำปฏิสันถานด้วยความเอื้อเฟื้อนิมนต์พระศาสดาแล้วนำมาสู่เรือนของตน อังคาสเลี้ยงดูด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีต พอพระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยเสร็จชักพระหัตถ์ออกจากบาตร จึงเข้าไป นั่งณที่ ส่วนข้างหนึ่ง แม้หญิงสะใภ้ของพราหมณ์นั้นก็เข้าไปเฝ้าถวายบังคม พระศาสดาแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พวกพราหมณ์และคหบดีแม้ที่อยู่ในหมู่บ้านขยาคาม ได้ฟังเรื่องนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า บางพวกถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บางพวกก็กล่าวเพียง บางพวกก็เพียงแต่กล่าวทักทายปราศัยแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาตรัสกรรมที่ทำในชาติก่อนของนางรัชชุมาลาและของนางพรามณีนั้น หญิงสะใภ้เนี่ยนะโยม โดยพิสดารแล้ว ทรงแสดงธรรมตามสมควรแก่บริษัทที่มาประชุมกัน นางพรามณีและมหาชนที่ประชุมกันในที่นั้น ฟังธรรมนั้นแล้วต่างดำรงอยู่ในสรณะและศีลโยม เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมเลยนะทีเนี้ย พระศาสดาเสด็จลุกขึ้นจากอาสนะได้เสด็จไปกรุงสาวัตถีตามเดิม พราหมณ์นั้นได้ตั้งนางรัชชุมาลาไว้ในตำแหน่งเป็นลูกสาว โยมเป็นลูกสาวเลยนะ <laughs> ดีกว่านาง ดีกว่าหญิงสะใภ้โยมหญิงสะใภ้ก็ยังเป็นหญิงสะใภ้โยมนะแต่พ่อปู่เนี่ยตั้ง นางรัชชุมาลาเนี่ยไว้ในตำแหน่งลูกสาวของบ้านนี้เลยนะ ลูกสะใภ้ของพราหมณ์ก็มองดูนางรัชชุมาลาด้วยในตาแสดงความรักเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายนั้นมีธรรมะแล้วเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเรื่อง เคยเป็นเจ้านายเคยเป็นคนรับใช้เป็นทาสกันมาในชาติก่อนแล้วผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกันมาเนี่ย ในชาตินี้จึงต้องมาเป็นอย่างนี้แหละ พอได้ฟังแล้วก็เห็นโทษของการจองเวรโยมให้อภัยซึ่งกันและกันและต่างฝ่ายต่างมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วนะ หญิงสะใภ้ก็มองดู นางรัชชุมาลาคนใช้เนี่ยด้วยความรัก แล้วก็ตอนนี้นางรัชชุมาลาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งลูกสาวของบ้านนี้เลยโยมไม่ใช่คนใช้ ไม่ใช่ทาส ไม่ใช่ทาสอีกต่อไปแล้วโยม ได้ปฏิบัติต่อกันด้วยความเสน่หาน่าพอใจทีเดียวตราบเท่าชีวิตหาไม่ อายุก็ผ่านมานานโยม ต่อมานางรัชชุมารา ตายไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นางมีอัปสร1,000เป็นบริวาร นางประดับ องค์ด้วยเครื่องอาภรณ์อันเป็นทิพย์มีประมาณบรรทุก60เล่มเกวียน โยม มีอัปสร1,000ห้อมล้อมเสวยทิพยสมบัติอย่างใหญ่หลวง มีใจเบิกบานเที่ยวเตร่ไปในสวนนันทวันเป็นต้น ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระเที่ยว จาริกไปยังเทวโลก เห็นนางรุ่งโรจน์อยู่ด้วยเทวานุภาพ ด้วยเทวฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ จึงถามถึงกรรมที่นางได้กระทำ ไว้ด้วยคาถาเหล่านี้ว่า โยมเนาะ ว่าจะฟังคาถาที่ท่านพระโมคคัลลานะถามถึงกรรมเก่านางรัชชุมาลาเนี่ยว่าไปทำอะไรมา จึงได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้นะ อาตมาก็มองดูเวลาแล้วก็คงจะไม่ได้อ่านให้โยมฟังโยมเวลาก็จวนจะหมดแล้วเนาะอย่างไรญาติโยมก็ ติดตามรับฟังตอนใหม่นะในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยม อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายทั้งขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร